Уважаемые товарищи, таким образом планомерно создавалась абсолютно неприемлемая для нас угроза. Причем непосредственно
ครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวโทษชาติตะวันตกอีกครั้งในวันจันทร์ครับว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ตนต้องตัดสินใจส่งกำลังทหารบุกยูเครนโดยระบุว่ารัสเซียกระทำการเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามที่ไม่สามารถยอมรับได้อย่างสิ้นเชิงตรงชายแดนของเรา คำกล่าวของผู้นำรัสเซียนี้มีขึ้นระหว่างพิธีสวนสนามของทหารรัสเซียเนื่องในวันรำลึกถึงชัยชนะของรัสเซียเหนือกองทัพนาซีเยอรมันเมื่อปีค.ศ. 1945 หรือ Victory Day ซึ่งตรงกับวันที่ 9 พฤษภาคมครับ ประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่าองค์การนาโต้ไม่ต้องการรับฟังข้อเรียกร้องของรัสเซียซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีแผนที่แตกต่างออกไปซึ่งเรามองเห็นได้และว่าขณะนั้นมีการเตรียมพร้อมเพื่อใช้ปฏิบัติการในแคว้นดอนบาสและการบุกรุกดินแดนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเรารวมทั้งแคว้นไครเมียด้วย
Вооруженным силам и к ополченцам Донбасса. Вы сражаетесь за Родину, за ее будущее, за то, чтобы никто не забыл.
ผู้นำรัสเซียยังได้เปรียบเทียบกองกำลังของสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กับกองทัพรัสเซียที่ปฏิบัติการในยูเครนโดยระบุครับว่าการบุกยูเครนนั้นเป็นการกำจัดความเป็นนาซีในยูเครนครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวในฝั่งยูเครนกันบ้างนะคะ ทางที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนก็ทวีตตอบโต้นะคะว่าไม่มีเหตุผลใดๆที่รัสเซียนำมากล่าวอ้างในการบุกรุกยูเครนได้ นอกจากความทะเยอทะยานที่น่ารังเกียจในการสร้างจักรวรรดิขึ้นมาใหม่ และยืนยันว่าประเทศสมาชิกองค์การนาโต้ไม่เคยมีแผนโจมตีรัสเซีย ยูเครนไม่มีแผนโจมตีไครเมีย กองทัพรัสเซียกำลังล้มตายจากความพยายามยึดครองประเทศอื่นๆ ไม่ใช่ปกป้องประเทศตนเอง ทางประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ได้ระบุในวันจันทร์ด้วยนะคะว่าไม่มีความสงสัยเลยว่ายูเครนจะต้องได้รับชัยชนะในที่สุด และว่าวันนี้ชาวยูเครนร่วมเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะเหนือกองทัพนาซี เราภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของเราที่ได้จับมือกับนานาประเทศในการต่อต้านฮิตเลอร์และกำราบนาซี และเราจะไม่ยอมให้ใครมายึดเอาชัยชนะนี้ไปได้ พร้อมกับประกาศด้วยนะคะว่าเราชนะในคราวนั้นและเราจะชนะในคราวนี้ด้วยเช่นกันนะคะ
Ті самі граблі. На них наступає нога кожного окупанта, який приходить на нашу землю.